สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยในการบีบอัดไฟล์ หรือแยกไฟล์นะครับ ซึ่งการบีบอัดไฟล์นี้มีประโยชน์ยังไงครับ โดยปกติแล้วบางไฟล์ครับที่เราได้รับมาอาจจะมีไฟล์ขนาดใหญ่ไซส์ที่มันใหญ่เกินไป ดังนั้นนะครับเราจึงต้องมีการบีบอัดไฟล์มันลงมาก่อน เพื่อให้มันมีขนาดเล็กลง เพื่อจะได้สะดวกในการส่งต่อนะครับ โดยไฟล์พวกนี้ครับ เมื่อเราทำการบีบอัดแล้วมันจะอยู่ในลักษณะของนามสกุล .rar อย่างนี้ หรือ .zip อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ติดตั้งตัวโปรแกรมในการอ่านไฟล์นามสกุลเหล่านี้ เราจะเปิดไฟล์พวกนี้ไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งและใช้งานตัวโปรแกรมบีบอัดไฟล์อันนี้ ซึ่งโปรแกรมที่ยอดฮิตเลยนะครับ จะเป็นโปรแกรมที่ชื่อ WinRAR ครับ ดังนั้นครับให้เราเปิดไปที่เบราว์เซอร์ก่อน จากนั้นแล้วเราก็search ค้นหาได้เลยครับว่าเราต้องการหา WinRAR แล้วก็พิมพ์ WinRAR กด Enter เพื่อค้นหาครับ จากนั้นครับเราพยายามเลื่อนลงไปหาซอสในการดาวน์โหลดที่มันมีความน่าเชื่อถือ มันจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดเราโหลดจากเจ้าของผลิตภัณฑ์จริงๆ ซึ่งในที่นี้ครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์ของเขาก็คือตัว www.win-rar.com เมื่อเราเจอแล้วเรากดคลิกเข้าไปที่นี้ได้เลยครับ มันจะเข้ามาสู่เว็บของเขา จากนั้นเราเลือกเลยครับว่าเราต้องการดาวน์โหลด WinRAR ตรงสีฟ้านี้ครับ ซึ่งถ้าหากว่าเครื่องเราเป็นเวอร์ชัน32 บิต เราสามารถเลือกตรงเวอร์ชัน32 บิตนี้ก็ได้ แต่ Windows ของเราถ้าเป็น 64 บิต เรากดดาวน์โหลดสีฟ้านี้ได้เลย จากนั้นครับมันจะเลื่อนลงมานิดหนึ่งครับ ให้เราเลือกดาวน์โหลด WinRAR ครับ ซึ่งตัว WinRAR นี้ครับ เป็น tool ที่ให้ใช้ฟรีนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ trial 40 วันก็จริง แต่พอครบ 40 วันแล้ว เราก็ยังสามารถใช้งานมันได้อยู่นะครับ นี่ครับผมดาวน์โหลด WinRAR มาแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจะเซฟเข้าไป โอเค เรียบร้อยครับ ผมเซฟมันเรียบร้อยนะครับ ผมจะเปิดไฟล์ที่ทำการดาวน์โหลดมาเมื่อกี้และติดตั้ง ไฟล์นั้นผมอยู่ในโฟลเดอร์นี้ นี่ครับ เราได้ไฟล์มาหนึ่งไฟล์ ผมกดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยครับ พอกดดับเบิลคลิกครับ ตัวโปรแกรมมันจะเปิดหน้าต่างการ install ตัว WinRAR ขึ้นมานะครับ รอสักครู่ครับ เราก็เลือก yes ไปได้เลย นี่ครับ พอมันเปิดตัว WinRAR มาเสร็จเรียบร้อยครับ เราสามารถเลือก install ไปได้ พอ install เสร็จเขาจะถามครับว่าต้องการอ่านไฟล์ประเภทไหนบ้างนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไร เขาตั้งค่า default มาดีอยู่แล้ว เรากดโอเคต่อได้เลยครับ พอกดโอเคเรียบร้อยนั่นหมายความว่าเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยกด Done ครับ แค่นี้ครับ การติดตั้ง WinRAR ก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นครับเราจะปิดโปรแกรมนี้ไปนะครับ เราจะไปเปิดดูนี่ครับ เราจะมาเปิดดูตัวโฟลเดอร์ตัวไฟล์ที่มันเป็นนามสกุลจุด rar หรือจุด zip นะครับ วิธีการแยกไฟล์จุด zip หรือจุด rar ทำง่ายๆครับ เราเพียงแค่คลิกขวาที่ไฟล์ที่เราต้องการแตกไฟล์นะครับ คลิกขวาเสร็จนะครับ จะมีคำว่า extract file extract here หรือ extract to folder ที่เราต้องการ ในที่นี้ครับ เราสามารถเลือกเป็น extract to qr ขีด tga อันนี้ได้นะครับ ผมขอเลือกเป็นอันนี้ครับ ตัวระบบก็จะทำการแตกไฟล์ออกไปครับ แตกไฟล์เป็นโฟลเดอร์ตามที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ QR นี่ครับ ไฟล์ก็จะอยู่ตรงนี้เป็นโฟลเดอร์1โฟลเดอร์ เราลองดับเบิลคลิกเข้าไปดูครับ นี่ครับ ไฟล์เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้ครับ เดี๋ยวผมขอ rename อันนี้นิดนึงเป็น TGA 2นะครับ จากนั้นครับ เราจะทำการบีบอัดไฟล์พวกนี้ทำยังไง วิธีการบีบอัดไฟล์ครับ ง่ายๆครับ กดคลิกขวาที่ตัวโฟลเดอร์ที่เราต้องการ จะบีบอัดมัน ในที่นี้ผมจะทำการบีบอัดตัว QR TGA 2 นะครับ ผมก็แค่คลิกขวาครับ จากนั้นครับ ผมเลื่อนไปเลือกที่ add to qr underscore อันนี้ .rar นะครับ ผมเลือกปั๊บครับ รอสักครู่ครับ เมื่อกี้เร็วมากใช่ไหมครับ การทำงานบีบอัดและแตกไฟล์ ถ้าไฟล์มันเล็กจะทำให้งานทำงานได้เร็วครับ นี่ครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่เป็นลักษณะของ .rar ที่มันมีไซส์ขนาดเล็กลง